ก็ลองไฟแล้วครับฝั่งนี้ แต่ก็ยังไม่เสร็จครับ
สองเส้นนะพี่
เรื่องไปปลูกเจ้าก็เก็บไปเก็บขยะแน่ไทยเนี่ย
อืม
เจ้าไทยก็ไปสวยงามนะฮะ
เออ ผมก็เก็บขยะจะเป็นไทยสวยงาม
เจ้าก็ว่านี่เนี่ยเราครับคนทำความสะอาดเนี่ยไฟเก็บเจ้าว่าตัว
ชายที่บ้านถามว่าจะอยู่วันไหนล่ะบ่ฮู้
สวยไหมครับ
โอ้ย ผมก็เรื่องอัดวิดีโอไว้เนาะ มือเก็บมาถ่าย
งานที่ไบเทคนะครับ ท่านใดอยากได้ไฟสวยๆไปตกแต่งบ้านเชิญเลยนะครับผม
โฆษณามันแน่นี่สิขายไปเลย
เนี่ยครับ ตรงกับเสายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ไบเทคนะครับ เข้ามาก็เจอเลยครับผม ยังไม่เสร็จครับผมยังไม่ลองไฟครับผม
ไม่หน่อยๆ ไฟหลายลืม
ยังไม่เสร็จครับ เนี่ยครับ ตัวนี้แหละ โต๊ะทานข้าวครับผมเนี่ย
พอดีพี่มันรูดได้เหรอ
หยดน้ำ ติดตรงโถงโถงบันไดก็ได้ครับ เนี่ยครับบริษัทเนี่ยครับ
นี่ปล่อยแล้ว เดี๋ยวลุกลุก คิดนะ
พรมก็มีนะครับผม พรมก็มี สวยๆเยอะเลยครับลายสวยๆเนี่ยครับ
ที่เปลี่ยนในเป็นแสง
ไม่รู้พี่
บริษัท เอเชียคาร์เป็ดครับ
จับจี้ก็หากันทีละอันทีละอันได้ไหม
ลายสวยๆเยอะเลยครับผม พรุ่งนี้ขายเป็นวันแรกนะครับ เนี่ยครับทอมือ
มีโซ่สั้นเส้นหนึ่ง
ทอมือ
สั้นกว่า เส้นนั้นมันเท่ากัน
ติดกับร้านโคมไฟเลยครับเจ้าของคนเดียวกันครับผม